สวัสดีค่ะแฟนๆชาวข่าวลูกทุ่งนะคะแฟนๆชาวลูกทุ่งสแควร์แล้วก็ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยค่ะต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวรับแขกแอดช้างไทยนะคะวันนี้บ่ายๆของวันศุกร์นะคะเป็นแบบวันดีวันดีนะคะเราก็ได้ต้อนรับศิลปินนะคะจากค่ายน้องใหม่ด้วยนะคะที่วันนี้มาพูดคุยกันที่ห้องข่าวรับแขกแอดช้างไทยนะจะเป็นศิลปินท่านไหนนะคะเดี๋ยวไปดูกันสิอ่ะชวับชวับดูนิดนึงอ่ะ
เออเออเออสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะแฟนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาชมไลฟ์อยู่ในตอนนี้นะคะกดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้งสองคนเลยนะคะวันนี้ห้องข่าวรับแขกแอดช้างไทยของเราต้อนรับน้องอ๊อฟศุภณัฐค่ะ
บสวัสดีครับพี่ออยครับ สวัสดีครับสวัสดีคร
วันนี้อ๊อฟมากับัใครเนี่ยอ๊อฟมากับใคร
บ วันนี้มากับหลานครับ
หลานมีหลานแล้วเหรอ
อ๋อไม่ใช่หลานผมอะ
อ้าวเหรอ
<laughs> ชื่อน้องน้องไข่มุก
เอาแล้ว อ๋อ
กนกวรรณนะครับ
กนกวรรณสวัสดีค่ะ
เป็นหลานใครครับเป็นหลานใคร
เป็นหลานใครคะคุณ
เป็นหลานอาสุนารีราชสีมา
โอ้ มีหน้าล่ะสวยเหมือนคุณ
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดใครหลับตาฟังเนี่ยจะคิดว่าน้องจียอนนะฮะ
จียอนว่ามีมุมที่คล้ายๆอยู่นะคะ
เนี่ยมองข้างๆก็เหมือนแล้วเสียงเสียงก็ออกแนวเหมือนเหมือนจียอน
ค่ะ ตอนนี้นะคะทางเราเนี่ยนะคะก็ถ่ายทอดไปที่สามเพจค่ะน้องอ๊อฟแล้วก็น้องไข่มุกนะคะก็จะมีเพจของ
นะฮะ
เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยนะคลื่นวิทยุดังเพราะฮิต ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่านะคะแล้วก็จะมีเพจของข่าวลูกทุ่งนะเป็นแฟนเพจยอดนิยมอันดับหนึ่งของวงการลูกทุ่งเราด้วยนะคะแล้วก็แฟนเพจลูกทุ่งสแควร์อีกหนึ่งแฟนเพจด้วยกัน
ครับ ครับ
นะเดี๋ยวให้น้องอ๊อฟแล้วก็น้องไข่มุกทักทายแฟนๆทั้งสามเพจเลยค่ะ
ครับผมทักทายครับเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยนะครับข่าวลูกทุ่งแล้วก็ลูกทุ่งสแควร์นะครับผมก็ก็ใครที่ติดตามอยู่เป็นประจำนะครับก็ฝากฝากดูตอนนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมามาเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนกัน
ค่ะ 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 อื ม ค่ะ
วันนี้วันนี้เราเราถือโอกาสมาทั้งสวัสดีปีใหม่
ค่ะ
นะครับแล้วก็มา promote กับค่ายใหม่ที่ที่เราเนี่ยเพิ่งจะเพิ่งจะเริ่มต้นกันด้วย
อ่า โอ้โหนะคะชื่อค่ายอะไรคะ
ชื่อค่ายอะไรครับ
ค่าย Jidy Entertainment เนี่ย
Jidy Entertainment นะคะตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวฝากชื่อค่ายนี้เอาไว้ให้กับแฟนๆทุกคนด้วยนะคะศิลปินเบอร์แรกของ
ใช่แล้ว
Jidy Entertainment ได้แก่
โอ้โหสำเนียงดีมาก
<laughs> ค่ะได้แก่
ศุภณัฐเฉลิมชัยเจริญกิจนั่นเองนะครับอ๊อฟศุภณัฐ
โอ้โหหรือว่า พ่อกระรอกน้อยของแฟนๆนั่นเองนะคะวันนี้มานี่มีซิงเกิลใหม่ด้วย
ครับผม ใช่แล้วครับก็
กับค่ายนี้เลย
เพิ่งจะทำเพลงเสร็จมาไม่กี่ไม่กี่ ไม่ไม่กี่สัปดาห์นะครับก็อัดมา
อ๋อค่ะ
ได้สักสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยฮะแล้วก็รอทำ
อืม
เอ็ม วี อยู่นะครับปลายมกราคงได้ชมกันครับ
ค่ะ กับ เอ็ม วี ใช่ไหมคะแต่ว่าตัวเพลงนี่คือเสร็จแล้ว
ใช่แล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นะคะชื่อเพลงอะไรคะน้องอ๊อฟ
ชื่อเพลง คาสโนวี่ ครับผม
อ๋อเป็นเพลงที่น้องอ๊อฟเคยเจอมาโดยตลอดทั้งชีวิตหรือเปล่า
มเออเจอแล้วเราก็เดินผ่านไง
อ่านะ
เออแล้วเราเราไม่ใช่คาสโนวา
เอาไม่ใช่
แต่แต่ในเนื้อหาซิงเกิลนี้เนี่ยก็คือ
ค่ะ
เราเป็นคาสโนวาเลยแล้วไปเจอกับคาสโนวี่
อ๋อเหรอคะ อ่า
เสือกับสิงห์มาเจอกันแบบนี้เลยฮะ
ประมาณนั้น
ใช่ก็เป็นถือเป็นเพลงลูกทุ่งสมัยใหม่น่ารักน่ารักครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่ได้ฟังนิดๆแล้วนะคะ โอ้โห รู้สึกโอเคมาก น่ารักมาก
นะ
เดี๋ยวต้องขอฟังแบบเต็มๆนะคะ มาที่น้องไข่มุกบ้าง เป็นยังไงมายังไงถึงได้มาอยู่ค่ายนี้กับพี่อ๊อฟศุภณัฐคะ
ค่ะพอดีมีผู้ใหญ่ ทางค่ายอะค่ะกำลังหาศิลปิน
ค่ะ
ศิลปินอยู่ก็เลย มีคนแนะนำหนูให้กับผู้ใหญ่เขาก็เลย
เห็นแวว
ค่ะ
นะคะ แล้วปกติเราร้องเพลงอยู่แล้วใช่ไหมคะเป็นเพลงแนวไหนคะที่เราร้อง
ใช่ เพลงลูกทุ่งสมัยใหม่อะค่ะ
อ่า อย่างเช่นเพลงอะไรที่ชอบร้องประจำเลย อยากฟังน้ำเสียงสักนิดนึง
เพลงชอบเพลงของพี่ต่ายกับตั๊กพี่ตั๊กแตนถ้าถ้าร้องบ่อยๆอะค่ะ
อ่าค่ะค่ะ ขอให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
เพลงของพี่ต่ายแล้วกันเนาะ
อืม
เพราะมากเลยค่ะ
ยังครับยังยังยัง
<laughs> อ่ะเชิญเลยค่ะ ห้า สี่ สาม สอง
ตอนนี้คือบ่รักษา มาไขว่คว้ายังยามน้องเบิดใจ ไอ้ทิมน้องแล้วไปมีผู้ใหม่ น้องก็ทำใจคนเดียวลืมมา พอแล้วค่ะ
เย้ โอ้โห โดนใจ โดนใจ โดนใจ
ดูคิ้วผมนี่
เป็นยังไงคะ คิ้วเป็นยังไงคะ
ผมไม่เคยฟังเลย
อืมเสียงดี
ไป
เสียงดี
เออเดินสายกันมาตั้งหลายวันเนี่ยไม่เคยฟังเสียงน้องเลยอะ
<laughs> แล้วเพลงที่จะออกเป็นแนวไหนล่ะคะ น้องไข่มุกขาจะออกเมื่อไหร่ด้วย
เป็น ลูกทุ่งสมัยใหม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
จะออกช่วงช่วงต้นปีหลังพี่ออฟค่ะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเราต้องคอยติดตามนะคะว่าเพลงใหม่ของน้องไข่มุกนะคะ ชื่อจริงคือ
ไข่มุกกนกวรรณค่ะ
ค่ะ เป็นหลานของสุนารีราชสีมา
อ่ะสุนารีครับ
โอ้โหนะคะ แปลว่าลูกไม้นี่ก็จะหล่นแบบว่าใกล้ๆต้นกันหมด
ใช่ ตระกูลนี้นี่นะครับเนาะโหเสียงแบบเสียงทองมากเลยอ่ะ
ค่ะ เสียงดีมากนะคะ มาที่น้องอ๊อฟ ศุภณัฐอันนี้เป็นหลานของใครคะน้องอ๊อฟคะ
ครับเป็นเป็นเป็นหลานของลุงสมบูรณ์นะจะรู้จักกันไหมอ่ะ
<laughs> สวัสดีคุณลุงสมบูรณ์นะคะถ้า
เขื่อนเจ้าพระยาค้าไม้
คุณลุงสมบูรณ์ถ้าชมอยู่นะคะ ก็ช่วยกดแชร์ด้วย
ครับ
เออนะคะ น้องอ๊อฟ ศุภณัฐกับซิงเกิลคาสโนวี
คาสโนวีครับผม
อ่าเป็นยังไงบ้าง
ชื่อซิงเกิลของอ๊อฟเนี่ยคือ Behind the Scene ครับที่แปลว่าเบื้องหลังใช่ไหมฮะ
อ่า ค่ะ
เราจะหมายความว่าเบื้องหลังความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น
ค่ะ อืม
นี่ แล้วชื่อเพลงชื่อ Casanovy ครับ
ประมาณนั้นเลยนะคะถูกใจเพลงนี้ยังไงคะ
ใช่แล้ว
ถึงออกมาทำ
ถูกใจตรงที่ว่าด้วยด้วยจังหวะของเพลงนี่นะครับมันมันกำลังดีอ่ะมันกำลังสนุกเลยแล้วอ๊อฟเป็นคนที่ชื่นชอบในเครื่องดนตรีเบส
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วเคยคือคือเคยแบบอิจฉานักร้องลูกทุ่งหลายๆคนที่แบบว่าพอเขามีเพลงมาแล้วแบบคือเบสมันเดินแบบมันมาก
ค่ะ ค่ะ
ถึงดึงดึกดึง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 อะไรเงี้ยทีนี้มันมาอยู่ในเพลงนี้ของเราแล้ว
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
เราก็เลยแบบเฮ้ยภูมิใจกับเพลงนี้มากแล้วก็เลย
ค่ะ
happy มีความสุขกับกับเนื้อหาของเพลงด้วยนะฮะเลยออกมาเป็นคาสโนวี่
อืม ค่ะ เนื้อหาก็อย่างที่บอกไปก็คือเราเป็นคาสโนวา
ใช่เราเป็นคาสโนวาแล้วเราก็แบบเล็งๆ คาสโนวี่คนนี้อยู่อย่างเงี้ยฮะแบบว่าเขาไปจีบคนนู้นเขาไปจีบคนนี้เดี๋ยวสักวันน่ะต้องเป็นเราเข้าไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อ่า ประมาณนั้นแล้วชีวิตจริงตอนนี้คาสโนวาคาสโนวีอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ใช่ครับ เป็นไปไม่ได้แล้วเลยครับ
<laughs> จบข่าว
จะ
จบข่าวเลยเออ
ใช่ครับ
ไม่สามารถเป็นเหมือนในเพลงได้
ครับผม
อืม นะคะ เพราะว่าถ้า
ปกติเขากลัวมีดกันใช่ไหมกลัวปืนกันใช่ไหม
ค่ะนี่กลัวอะไรคะนี่กลัวอะไรคะ
โอ้โหสากกระครกมาเลยครับ <laughs>
<laughs>
สากกระครกมาจากร้อยเอ็ดเลยจ้ะ
เออนะคะคาสโนวี่นี่ถือว่าพอมาอยู่ค่ายใหม่แล้วมีการปรับตัวกับแนวเพลงที่เราเคยทำก่อนหน้านี้ก็จะเป็นซิงเกิลโทษประหาร
ซิงเกิลใช่ครับผมใช่ใช่ใช่ที่ทำเอง
ใช่ไหมคะแล้วนอกจากนั้นก่อนหน้านั้นก็จะมีแบบโอ้มีเพลงมาเยอะ
โทษโทษประหารนี่ก็คือเป็นเป็นเพลงที่ไม่เหมือนใครไม่ไม่เหมือนกับทุกๆเพลงที่อ๊อฟทำมาฮะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเพลงสนองนิด
อ่ะอยากชอบชอบแนวนั้น
เราเราอยากเราทำเองนะฮะเราแบบก็อยากเล่น
อืม
เอ็ม วี แบบบู๊บู๊เฉินหลงมั่งอะไรเงี้ยเพลงที่ทำออกมาก็ต้องดูโหดๆก็เลยออกเป็นแนวป๊อปร็อก
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะก็ก็ไม่เคยร้องเพลงแบบป๊อปร็อกมาก่อนก็อ่ะสักทีหนึ่งแล้วก็แต่ก่อนหน้านี้ย้อนไปอีกก็มีแต่เพลงช้าเพลงช้าใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ เพราะเพราะหวานหวานซึ้งๆกันไปนะคะ
ใช่ ทีนี้เนี่ยคนฟังเขาก็เลยแบบว่าคิดถึงความสนุกสนานสไตล์กระรอกน้อย
ค่ะ
ครับพอได้มีโอกาสมาอยู่ค่าย Jidy Entertainment ก็เลยทำเพลงแบบนี้นะฮะแบบที่คนคิดถึงครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ก็อยากจะฟังนะคะ ก็เลยทำออกมาให้คนได้ฟังกัน ปรับเยอะไหมคะ
ครับ
หรือว่ามันกลับไปเป็นเหมือนเดิมของเราเหมือนสมัยก่อน
มันมันเหมือนเดิมแต่ว่ามันก็จะดูแบบโตขึ้นทางด้านเนื้อหาเนี่ยฮะ
อืม ค่ะ
ครับโดยโดยปกติแล้วก็จะเป็นแบบรักที่มันกุ๊กกิ๊กอ่ามันเป็นวัยวัยกันไปอ่ะมัธยมมัธเอ่อมหาลัยแต่อันนี้เนี่ยมันจะขยับขึ้นมาจากมหาวิทยาลัยอีกก็แบบว่าก็ตามวัยเราพอดี
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
นะครับอย่างตอนนี้อายุสามสิบสี่สามสิบสี่
เท่าไหร่นะ สามสิบสี่ เออเนาะ
ครับ ส่งแสงเอ่อเพิ่มแสงหน่อยได้ไหม
สามสิบสี่นะคะเออ
ครับสามสี่ใช่
นะคะก็เรียกว่าเพลงนี้ถือว่าถูกใจ
ถูกใจถูกใจถูกใจ
อ่ากับค่ายที่เราก็โอเคถูกใจด้วยมาร่วมงานกัน
ใช่แล้วครับ
นะคะ เปลี่ยนลุคตัวเองไหม
ก็ก็
มีมีทรงผมนะที่เปลี่ยน
ทรงผมใช่ใช่
ใช่ไหมอืม
ครับผมก็เปลี่ยนเปลี่ยนลุค นิดหน่อยครับเปลี่ยนให้ดูเป็น
ค่ะ
เป็นคนธรรมดามากขึ้น
อื
นะฮะเป็นเป็นแบบวัยรุ่นที่แบบ
ม
วัยรุ่นที่กำลังจะจีบสาวแล้วต้องติดอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้น
คือปกติผมจะเอ่อเป็นลุคแบบสุดๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คุณเอ่อคุณชายคุณชายอะไรเงี้ยมันจะจีบสาวไม่ค่อยติดไง
อ่า เหรอคะ
เออมันก็เลยต้องแบบปรับมาเป็นแบบวัยรุ่นวัยรุ่นมั่ง
เออเผื่อจะ
จะได้ดูแบบธรรมดาธรรมดา
เอาแล้วตอนไปจีบน้องธัญญาอาสยามนี่คือไปลุคไหนคะ ถึงจีบติด
ตอนนั้นนะครับตอนนั้นชุดนอนครับ
อ่า โอ้ย
ตอนนั้นเข้าเข้าฉากชุดนอนกันอืม
เข้าฉาก อ่าแล้วยังไงคะตอนนั้น
เขาเลยเห็นกล้ามผม
อ๋อเหรอคะ
<laughs>
ตายแล้วตายแล้วนะ คือเขาเห็นกล้ามเรา เขาเลยตกลง
อืมประมาณนั้นนะครับ
เหรอคะ อืม
ผมพูดเล่นผมพูดเล่น
ไปหลอกอะไรน้องเขาหรือเปล่าเนี่ย
กว่าจะจีบกันได้ตั้งนานนะฮะแล้วผมก็ไม่ไม่ไม่เผยให้ให้ใครรู้ด้วยอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ ตอนนั้นใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ตอนนั้นตอนนั้น
ตอนนี้ก็รู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองกันไปแล้วนะคะแล้วก็เป็นคู่ที่น่ารักมากสำหรับน้องอ๊อฟศุภณัฐแล้วก็น้องธัญญานะคะ
ครับ
คบกันมานานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย
ก็ ราวๆสองปีแล้วฮะ
อืมเร็วเหมือนกันนะคะ
ก็ค่อนข้างจะเร็วครับ
ประทับใจอะไรน้องธัญญาเป็นพิเศษคะ
ก็ประทับใจตรงที่ว่าเขาเขามีความคิดที่โตเป็นผู้ใหญ่ดีนะครับแล้วก็รักครอบครัว
ค่ะ
แล้วครอบครัวเขาดูแลเราดีมาก
อืม ค่ะ
นะฮะแบบ เราเราจะยืมอะไรเงี้ยเขาให้หมดเลยเอาดีไม่ต้องซื้อเองเลย
ตังยืมตังไหมเคยยืมตังปะ
ฮะไม่เคย
ไม่เคย ไม่เคย
แต่อย่างแบบผมจะไปถ่ายละครอะไรเงี้ย
อ่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะขอยืมเก้าอี้เก้าอี้แบบสนามเดินป่าอะไรเงี้ยขอยืมเลยเอาไปเลยอยากได้เลยเอาไปเลย
ค่ะ ใจดีคือทางฝั่งครอบครัวคุณคุณแม่น้องใจดีอะไรประมาณนั้น
น่าใจดี ใช่ ครอบครัวนี้มีความอบอุ่นดีครับผมแล้วก็น้องเขาก็เข้าสังคมเก่งด้วยแล้วทำงานเก่ง
ค่ะ อื
นะครับก็เลยแบบชอบชอบครับ
ม ก็คือถูกสเปคกับน้องธัญญาทุกอย่าง
ใช่เขาร้องเพลงเพราะด้วย
ใช่ไหมคะ โอ้ดีทุกอย่างเลยอ่ะ
แต่ต้องยอมรับว่าธัญญาร้อง ร้องเพราะกว่าน้องไข่มุกนิดนึงนะฮะ
อ้าวเหรอคะแม
ใช่ครับผม่
ต้องยอมนิดนึงต้องยอมนิดนึงนะคะแล้วคิดว่าธัญญาเองประทับใจอะไรกับตัวน้องอ๊อฟคะ
นะ ประทับใจเหรอครับก็มันเข้าเรื่องนี้กันได้ยังไงนะครับ
อืม อ่ะเออมาได้ยังไงงงนี่กำลังถามเรื่องเพลงอยู่เนาะ
ก็
เออ
ก็ก็คงประทับใจที่เราเป็นคนคิดบวกอารมณ์ดีนี่แหละนะครับแล้วก็
ค่ะ
ก็ take care คนเก่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วเวลามาเดินสายกับน้องไข่มุกนี่พี่อ๊อฟได้ช่วย take คง take care อะไรบ้างไหมคะ ไม่มี <laughs> ตรงมากเลย
เราพูดความจริง เราพูดความจริง
เหรอใครออกมากับแม่พี่อ๊อฟไม่ได้ช่วยดูแลอะไรเลยใช่ไหมคะ
อ๋อรู้ผมรู้แล้วผมไม่ได้
ค่ะ
take care น้องเขาผม take care แม่เขาไง
อ๋อดูแลผู้หยงผู้ใหญ่
จริงๆตั้งแต่ ไปไปเดินสายกันมาหลายวันอย่างเงี้ยเจอหน้าน้องก็แค่สวัสดีกันแล้วก็ผมก็ไปแล้วแม่เป็นไงบ้างครับแม่ขับรถเหนื่อยไหมมากี่โมงเนี่ย
ค่ะ อืมอ่า เข้า อ่าเข้าทางผู้ใหญ่ไป
entertain entertain ผู้ใหญ่
อ่า
ครับ
นะคะแล้วกับของน้องธัญญานี่ต้อง entertain ผู้ใหญ่ไหมคะ
โอ้ยยันยายเลยครับ entertain
<laughs> โอ้ยนะคะเดี๋ยวนะแฟนๆ
entertain ยันยายเลย
อุ๊ยธัญญาอาสยามก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนี่ค่ะหรา
นะครับ
พี่อ้อยอ่านให้
ขอบคุณครับ
หราอะไรประมาณนี้นะคะอืม
ตื่นแล้วเหรอครับ
เพิ่งจะหายป่วยด้วย
เพิ่งหายป่วยนอนเยอะๆต้องนอนเยอะๆแล้วอย่า
นะคะเห็น พอดีดูในเพจข่าวลูกทุ่งเห็นมีลงภาพข่าวที่น้องอ๊อฟก็ไปดูแลน้องธัญญาด้วยนะคะตอนที่ป่วย
ครับ อือ
นะคะเป็นไงบ้างดูแลติดเตียงเลย
ดูแล ก็
ดูแลเบอร์ไหนเบอร์ไหนประมาณไหน
เป็นเป็นห่วงเยอะอ่ะก็เลยไปคือว่างก็จะไปเลยอย่างเงี้ยเสร็จงานดึกก็ไป
ค่ะ อืมแสดงว่า
บางวันดีหน่อยก็ไปบ่ายโมงเงี้ยกลับสามสี่ทุ่ม
ค่ะ แล้วก็กินยาแทนน้องไปด้วยกินข้าวกินยาแทนไปเพราะว่าเป็นห่วงเขาถูกไหม
ยาไม่กินแต่ว่าอาหารคนป่วยอ่ะกิน
<laughs> อ่ะเราย่างเขากิน
เขาเป็นคนไม่ชอบข้าวต้มไงฮะไม่ชอบอาหารโรงพยาบาลอย่างเงี้ย
อื ม ค่ะ
นะครับ <laughs> แล้วก็อันนี้ไม่มีใครรู้อะนะก็
อืม
พอพอผมไปถึงปุ๊บลุงกินให้หน่อย
อ่ากินข้าวให้
ใช่ครับกินให้หน่อย
อ่ากินยาให้ด้วยแล้วไม่หายสักที <laughs> เอออีกคู่หนึ่งที่น่ารักนะคะแฟนๆเขาเรียกกันว่าลุงใช่ไหม
ลุง
เออเรียกน้องอ๊อฟว่าลุงแล้วแล้วอ๊อฟห่างจากน้องธัญญากี่ปีคะเนี่ย
สิบเอ็ดครับ
โหก็เป็นลุงได้เหมือนกันนะเออนะโอเคเนาะ แต่เป็นลุงที่น่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่ารักไปทำบุญกันบ่อยไหมคะ
นะครับ บ่อยครับบ่อยบ่อย
อืมเป็นสายบุญเนาะอ่า
ชอบก็เป็นสายปฏิบัติธรรม
ค่ะ
มีเวลาว่างเดือนหนึ่งต้องไปปฏิบัติธรรมกันเงี้ยฮะ
อืมก็เลยเป็นทางเดียวกัน
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะโอเคนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวเพลงของน้องอ๊อฟ ศุภณัฐเดี๋ยวต้องให้ลองให้ฟังสักนิดหนึ่งส่วนเพลงน้องไข่มุกนี่คือยังไม่เสร็จ
ได้ครับ
ยัง
นะวันนี้ก็คือมาลองทักทายแฟนๆเอาไว้ก่อนนะคะใครที่แบบว่าจะจองตัวหรือว่ารอเชียร์ก็ประมาณสักกลางเดือน
ครับ
มกรา
ค่ะ
ปีหน้า
ปลายปลายเดือน
ไปปลายเดือนปีหน้าเพลงชื่อเพลงอะไรอะคะ
อืม มายัง
มีมีบอกสักนิดนึงยังไม่
ยังยังไม่สรุป
ไม่มี
สรุปชื่อเพลงนะคะเนื้อร้องมาหรือยังคะ ยังเหมือนกัน
ยังเอาไข่มุกที่รัก
ยัง
เนื้อเนื้อ
ไปก่อน
ยังไม่สรุป
ร้องเนื้อร้องทำนองอะไรยังไม่มีอะไรเลยสักอย่างนะ
ยังไม่สรุป
ทำอยู่
อ๋อทำอยู่ โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวฟังน้องอ๊อฟ
ครับ
ศุภณัฐกับคาสโนวี่นะเพลงใหม่ล่าสุดเลยค่ะ
ครับผม ครับ ใช่ครับผมคาสโนวีที่รัก
ต้องการต้องมีที่รักด้วย
อ่าใช่ครับ
ต้องการแดนเซอร์หรือว่าอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ต้องการแค่มือเท่านั้นเองครับ
ให้ทำอะไรคะมือ
มือขวาข้างเดียวนี่แหละฮะ
อ่ะค่ะ ตบไปเหรอคะหรือยังไง
ให้จังหวะผมหน่อย
อ๋อ อ่ะตบอย่างนี้เหรอคะ
โอคาสโนวีที่รักฉันชักอยากกลายเป็นเหยื่อหากเธอเป็นเสือเกลือจิ้มเกลือจิ้มดูสักทีจะดีไหมเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนนะซอสรสชาติคงจะถึงใจมันรอไม่ไหวมันทนไม่ไหวละเธอจ้า
โอ้โห
งั้นลองรักกันมามาครับผม
อืมประมาณนี้นะคะ เสียงปรบมือเกลียวกราวมากๆเลยนะคะแฟนๆชาว เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยนะคะอยากฟังเพลงนี้เดี๋ยวรอฟังที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ นะคะลูกทุ่งรักไทยของเราดังเพราะฮิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนแฟนๆที่รอชม เอ็ม วี ประมาณเมื่อไหร่นะคะน้องอ๊อฟ
ประมาณก็ปลายเดือนมกราคมนะครับเอ็ม
นะคะจะได้ชมกันแน่นอนนะคะสำหรับเพลงใหม่ล่าสุด
วี
คาสโนวี่
ครับ
ที่รัก
ที่รัก
ของน้องอ๊อฟ ศุภณัฐนะเสียดายที่มีที่รักไปซะแล้วนะคะ
อืม
<laughs> น้องไข่มุกเป็นยังไงตอนนี้มีที่รักอะไรยังไงกับเขาหรือยังคะหรือว่ายังไงคะ
ยัง
ยังนะอายุเท่าไหร่คะน้องไข่มุก
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่ห้า
ยี่สิบห้าปีนะคะก็เดี๋ยวรอแจ้งเกิดในวงการอืมนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะจากกันไปลากันไปเดี๋ยวให้น้องทั้งสองคนฝากผลงานเป็นน้องไข่มุกก่อนละกันนะคะฝากผลงานกับแฟนๆที่ชมไลฟ์อยู่ในตอนนี้ค่ะ
ค่ะยังไงฝากผลงานเพลงช่วงต้นปีหน้าด้วยนะคะกับน้องไข่มุกกนกวรรณจากค่าย Jidy Entertainment ค่ะ
นี
ค่ะนะคะเมื่อสักครู่นี้ร้องต่ายอรไทยให้เราฟังกันเป็นสักนิดนึงเสียงโอเค
่ เอาไม่ร้องไม่ร้องสุนารีให้ฟังหน่อยเหรอ
โอ้นะสุนารีสักนิดนึงได้ไหมอ่ะ
สองมือกราบลง
สักนิดนึงได้ไหมอ่ะ
<laughs> ขี้บิว
เอ อขี้บิวอ่ะน้องอ๊อฟล่ะคะ
ครับของอ๊อฟนี่ก็เพลงที่ที่ได้ร้องไปเมื่อกี้นะครับคาสโนวีที่รักนะฮะคือคือตอนนี้มันยังไม่สรุปไงว่าจะสโนวีเฉยๆหรือสโนวีที่รักอะไรเงี้ยเราดูเหตุการณ์เราตามความเหมาะสมนะครับแล้วก็ติดตาม
ค่ะ อ่า อ่า
เอ็ม วี ได้ในทางเอ่อทาง เพจนะครับของค่ายก็กำลังสร้างอยู่
ค่ะ อ๋อเหรอคะเพจของค่ายเสร็จหรือยังคะยังไม่เสร็จใช่ไหมคะอ๋อแต่ว่าถ้าเกิดจะสร้างนี่ชื่อชื่อค่ายจะเป็น
ยัง ครับ Jidy Entertainment เลย
Jidy Entertainment นะคะเดี๋ยวฝากไว้ไปกดติดตามกดถูกใจกันไว้ด้วยนะคะ
ครับผม ใช่แล้ว ใช่แล้วก็มีมีละครอีกสองเรื่องนะฮะ
ของ Aof เหรอคะ
ทางทางช่องเจ็ดใช่ครับ
โอ้โหถ่ายเสร็จไปหรือยังเอ่ย
เพิ่งเริ่มถ่ายมาต้นเดือนนี้เองครับผมเรื่องเรื่องแรกของของช่องเจ็ดนี่ก็คือเขยบ้านไร่สะใภ้เอ่อสะใภ้ไฮโซ
ค่ะ ค่ะ
นะครับกับหมอลำซัมเมอร์
อ๋อหมอลำซัมเมอร์นี่ก็เคยเคยเล่นมาแล้วเนาะเราเล่นเป็นอะไรคะหมอลำซัมเมอร์
ใช่ใช่ครับ หมอลำซัมเมอร์เนี่ยผมเล่นเป็นผมผมจำชื่อในเรื่องนี้ไม่ได้
<laughs>
เขาถ่ายเขาเขากำลังเริ่มถ่ายครับแต่อีกเรื่องหนึ่งอะชื่อออโต้
กำลังนะคะ โอ้ยเหรอคะชื่อออโต้ด้วย
ใช่ อ๋อไวยพบไวยพบ
อ่า
หมอลำซัมเมอร์ชื่อไวยพบ
ค่ะเป็นตัวไหนคะในเรื่องตัวร้ายตัวดี
นะฮะ ก็เป็นฝั่งนักดนตรีอะครับผมเป็นตัวเล่นอะไรสักอย่างเล่นเบสอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
เล่นพิณอย่างเงี้ยฮะ
อ่านะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็
อีกเรื่องหนึ่งเป็นลูกน้องพระเอก
ค่ะ
ครับผมน้องเข้มฮะน้องเข้ม
ได้ อ๋อได้ชมเมื่อไหร่คะ
ได้ชมผมก็ว่าปลายปีหน้าครับ
โอ้ก็ก็ก็อีกนานเหมือนกันนะคะแต่ว่าพอพูดถึงปลายปีเดี๋ยวมันแป๊บเดียวเอง
ใช่ครับผม แป๊บเดียวแป๊บเดียว
นะได้ชมละครของน้องอ๊อฟศุภณัฐด้วยนะคะแล้วก็ติดตามช่อง
ใช่แล้วครับ
youtube อะไรมีกันบ้างไหมคะน้องทั้งสองคน
ลุงกะหนูของอ๊อฟนะฮะ
เหรอคะลุงกับหนูน่ารักเชียว
ใช่ครับ แล้วก็เอ่ออ๋ออย่าลืมฝากธุรกิจกล้วยลูกเทพด้วยนะครับ
อ่าอ้าวแล้ววันนี้มีมาที่ให้ช้างไทยหรือเปล่าคะกล้วย
วันนี้วันนี้ไม่ได้มาวันนี้ผมมารถไฟฟ้าครับ แค่เดินมาก็เหนื่อยแล้วครับ
<laughs> จริงใช่ไหมรถไฟฟ้าจริงใช่ไหมเออเออเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องเอากล้วยมาฝากทีมงานช้างไทยด้วย
จริงๆจริงๆครับ ยินดีครับ
กล้วยชื่ออะไรนะคะ
กล้วยลูกเทพครับ
มันมันดียังไงคะกล้วยลูกเทพเนี่ยค่ะ
ครับก็
มันต่างจากกล้วยอย่างอื่นยังไงคะ
เพราะว่ากล้วยลูกเทพจะมีความหวานจากน้ำต้อยของกล้วยเองโดยธรรมชาติครับ
น้ำอะไรนะ
น้ำต้อยครับ
น้ำต้อยมันเป็นยังไงอะคะ
น้ำต้อยเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าเกสรก็ได้น้ำเกสรอะไรเงี้ยที่ผีเสื้อชอบไปดูดกินนะฮะแต่กล้วยก็มีน้ำต้อยของกล้วย
อ๋อประมาณนั้น อื
อือหือ
มนะคะ ช่อง youtube ลุงกับหนู
ลุงกะหนูครับ search ไปไปติดตามชมกันได้เลยครับ
นะคะไปติดตาม ในนั้นก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับลุงแล้วก็น้องธัญญาด้วย
ใช่ครับผม
นะคะติดตามได้เลยส่วนน้องไข่มุกเดี๋ยวยังไม่ได้สร้างสร้างยัง
ยังค่ะ
youtube เนาะเดี๋ยวไว้ติดตามที่
อ่า
ค่าย
อืม
ใช่ใช่
โอเคค่ะกันก็รอติดตามข่าวคราวนะคะแล้วก็งานเพลงของน้องๆทั้งสองคนได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งของเราด้วยนะคะข่าวลูกทุ่งก็มี
ครับ ใช่แล้วครับ
youtube ด้วยนะคะไปกด
อืม
subscribe กันได้เลยนะคะ youtube ข่าวลูกทุ่งก็เดี๋ยวมีรายการของเราไปออกด้วยมีหลายรายการเลยเดี๋ยวต้องถ่ายต่ออีกนะคะเนี่ยหลังจากออกไลฟ์ไป
เหรอครับ โอ้
น่าจะสี่ทุ่มน่าจะเสร็จนะคะวันนี้ที่อยู่ที่ช้างไทย
โอ้โหนานจริงๆนาน
<laughs> สี่ทุ่มน่าจะได้เลิกนะคะเออวันนี้นะคะก็ขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทางค่ายด้วยที่วันนี้แวะมาพูดคุยกันแวะมาเยี่ยมเยียนกันที่ห้องข่าวรับแขก
ออนนานไปครับ ครับผม
แอดช้างไทยของเราแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสองคนน้องไข่มุก
กนกวรรณค่ะ
ค่ะน้องอ๊อฟ
ศุภณัฐครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย คาสโนว
โอ้คาสโนวีที่รักฉันชักอยากกลายเป็นเหยื่อหากเธอเป็นเสือเอาเกลือจิ้มเกลือจิ้มดูสักทีจะดีไหมเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนนะซอส
ี